ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รับเงินเพิ่มเท่าไหร่ ผู้สูงอายุ ผู้พิการและกลุ่มเปราะบาง ครม.อนุมัติเงินเพิ่มกี่เดือน ฟังรายละเอียดในคลิป สวัสดีค่ะ มาแจ้งข่าวสารข่าวดี พฤษภาคมถึงกันยายน เตรียมโอนเงิน เงินเข้าทุกเดือน กลุ่มไหนได้รับเงิน ได้รับสิทธิ์นี้บ้าง รีบเช็คด่วนนะคะ สำหรับข่าวสารในคลิปนี้มาแจ้งข่าวดีกับพ่อแม่พี่น้องที่จะได้รับเงินอีก ห้า เดือนนั่นเองค่ะ เงินจะเข้าให้ท่านนะคะ ในเดือนพฤษภาคม ถึงกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ก็ขอแสดงความยินดีกับพ่อแม่พี่น้องกลุ่มผู้โชคดี ที่จะได้รับการโอนเงินเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ตั้งแต่เดือนพฤษภาคมถึงกันยายน ซึ่งในส่วนตรงนี้นะคะ ทางกรมบัญชีกลางเป็นผู้โอนให้กับท่านนั่นเอง เป็นเงินจากมาตรการที่มีการจ่ายเงินสงเคราะห์จากกรมพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์หรือพม.นั่นเองค่ะซึ่งออกมาตรการนี้ให้กับกลุ่มผู้สูงอายุผู้ที่มีรายได้น้อย นั่นก็คือกลุ่มผู้สูงอายุที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ซึ่งเดือนนี้นะคะ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็ได้รับกันไปแล้วเรียบร้อย สำหรับเงินงวดแรก ซึ่งจ่ายย้อนหลังให้ทีเดียว ห้า เดือนเลย แต่ในส่วนของเดือนพฤษภาคมถึงกันยายน ทุกท่านก็ยังจะได้รับเงินกันอยู่นะคะ ซึ่งจะจ่ายเป็นรายเดือนตั้งแต่เดือนพฤษภาคมถึงกันยายน พ่อแม่พี่น้องกลุ่มผู้สูงอายุที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ แยกเป็นสองกลุ่มนะคะ กลุ่มแรกคือกลุ่มที่ได้เงินซื้อสินค้าอุปโภคบริโภค สามร้อย บาท จะได้รับเงินเดือนละ หนึ่งร้อย บาท กลุ่มที่สองคือกลุ่มที่ได้รับเงินค่าซื้อสินค้าอุปโภคบริโภค สองร้อย บาท จะได้รับ ห้าสิบ บาท ก็ฝากบอกพ่อแม่พี่น้องด้วยนะคะ ใครที่มีผู้สูงอายุที่ไม่ได้ติดตามข่าวสาร ลูกๆหลานๆได้รับฟังข่าวนี้ ก็ช่วยดูแลเรื่องเงินในส่วนตรงนี้ให้ท่านด้วย ซึ่งสามารถนำไปรูดซื้อสินค้าได้ตามร้านค้าธงฟ้าประชารัฐ หรือสามารถกดเป็นเงินสด นำบัตรสวัสดิการแห่งรัฐไปกดได้ที่ตู้ เอ ที เอ็ม ธนาคารกรุงไทย ในส่วนตรงนี้ วันนี้ทางช่องก็มาแจ้งข่าวสารไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้ เพื่อรับการแจ้งเตือนข่าวสารใหม่ๆ ในทุกๆวัน สำหรับคลิปนี้ทางช่องต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ